ช่วงนี้คือต้นฤดูฝนเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ที่จะปลูกต้นไม้ต่างๆ เพราะว่าช่วงต้นฤดูฝนเป็นช่วงที่ดินชุ่มแต่ไม่แฉะ นี่คือช่วงเวลาที่พืชจะโตดีที่สุด เพราะว่า ถ้าดินชุ่มแต่ไม่แฉะ และก็มีแดด สลับกันไปสลับกันมาเนี่ย มันจะทำให้รากพืชออกเร็วแตกยอดเร็ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ดินแฉะน้ำเริ่มนองเริ่มขังแล้วเนี่ย พืชจะไม่โตรากจะไม่ออก มันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละไม่ตายแต่ไม่โต ฉะนั้นถ้าใครเตรียมตัวที่จะปลูกควรจะรีบปลูก ช่วงนี้ และก็การปลูกพืชเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะเข้าใจพืช นิดหนึ่งก่อน เพราะว่าช่วงเวลาที่